สบายดีพี่น้องสบายดี เอฟ ซี ที่ฮักแพงสุขคนทุกคน พ่อคือกับน้องสลาคือเก่าพี่น้อง
สบายดีพี่น้องก็คือเออเอออะอะ
ที่หลอกที่ก็บ่ได้ย่าง
อืมหอนแท้
ตอนนี้กำลังสิป่นปลาดุก
อุ้ย อุ้ยได้ตัวนี้
ป่นปลาดุก
เขามาสอนมึงบ่
เนาะ นี่ ป่นปลาดุกอุ้ยกินกับ หมากลิ้นไหม้
ตกเลย
หมากลิ้นไหม้พี่น้อง กำลังเผา
อ่า มันก็สิบ่ได้ไปเลี้ยงงัวแล้วพ้นมาเลย
กำลังเผา
สู
แซ่บๆพี่น้องเอ้ย
สูอย่าให้
จักโตปลา สี่โต
กูยอมท่านประกาศ
ฝนก็กำลังสิตกพี่น้อง
ตายเฮ้ย ตัวสิซื้อให้เขามันสิบเครื่องตัวคือบ่ซื้อให้เองนะมีแต่เครื่องบ่
กูสิซื้อให้มันเฮ้ย
คน
มึงสิมา
เอ๊ะ
ผัดมาหลัด
หาหลักนี่
อย่า
เอ๊ะ
คนผัดมาหลัดสิไปเลี้ยงงัวนะเพื่อน
เอ๊ะ เองผู้โบราณก็ซื้อให้เองแหน่
ก็สิได้ไปผู้เดียวเลย
เองบ่เอาหลายดอกเองบ่เองบ่ฮอดสิบดอกเองเอาเครื่องเดียว
คนตกขอบ่ไป
ห่วยฝนตกฟ้าลงนั่นนี่กูแห้ง
ตั้งโต๊ะบ่แม่นตายแล้วบ่เอาเบอร์เขาน่ะ
กูแห้ง
หึ
เครื่องมันตาย
ฝนตกฟ้าลงนั่นนี่แห้งบ่ถือแล้ว
เครื่องมันตาย เอา
เบอร์มันบ่ได้ตาย
มันตายไว้กระสู
ฝนตกฟ้าลงนั่นนี่แห้งบ่ถือแล้วเอ้ย
ตายกระสร้างดอกบ่ได้มีบ่ได้มีผู้ใดติดต่อมาหาเฮาดอก
ตะกี้ยังว่าเมียนโทรหาแม่ใหญ่
เดี๋ยวนี้ติดต่อก็บ่ได้ติดต่อทางโทรศัพท์ตั้งโต๊ะเลยเนาะ
จังแล้วเฮ้ยกูได้ไล่แต่ว่ากูบ่ปิดก็มี
บ่ตะกี้ยังว่า
ติดต่อแต่ทางเฟซทางไลน์
ซุมเฮาเมื่อบ้านยังว่าโทรมาหาเรา
นั่นแหละจั่งว่าเดี๋ยวนี้มัน บ่ได้จำเป็นต้องใช้แล้ว ป่นปลา ดุกพี่น้องเอ้ยป่นปลาดุก
อืม หัวก็มีตั้งแต่อัน มาหมุนทางป่า
อืมหอมเป็นตาแซ่บอีหลีพอแล้วให้มันมีตอนแหน่มันจั่งคัก
โอ้ยมันก็
มีต้มหน่อไม้นำพี่น้องต้มหน่อไม้ไล่
อาคีบใช้เคยหลาป่าสิปอก
เบา เบามีเพิ่นเอามา หน่อไม้แซ่บพี่น้องเอ้ย
ผมมาผมมาเห็นถุงหน่อไม้ห่วย เกลือ เวลาเผาออกมานะ
อืมมัน เขาว่าจั่งมันบ่ขมและกรอบดี
นั่นก็ตามป่า
ป้าแกงหน่อไม้ไล่พี่น้องโอ้
ป่านะสิขมมือบ่ขมป่าก็บ่เอา
ย บ่มักอยู่แล้วบ่เกี่ยวกับผักคือกับหลานชมพู่เป็นคนอั่น ไปอุ้มหลานมาแต่โรงบาล <laughs> บ่กินผักคือกัน
เอาตอนใหญ่อยู่บ่
กับมินนี่น่ะพี่น้อง
อืม
แม่ลูกน้องสาหร่าสิบ่อุ้มดอก
อย่าไปอุ้มเด้อป้าเอ้ย
ให้คนมากินผักอู้
เออ ประมาณหลายมื้อก่อนจั่งอุ้มคันซั้นแล้วโอ๊ยสิเป็นคือกันโลด
ต้องอุ้มให้อยู่มันมา
<laughs> จังว่าแหละ
ของมันอุ้มบ่
ให้ผมกินผักอู้เว้ย
ให้ย่าเจ้าพู้นแหล้ว
โอ้ยย่างกับบ่ไหวแหละกินแต่หน่อไม้
<laughs> ก็ย่าแหล้วอันนี้ก็เบิ่งว่ากินอยู่คุมื้อหน่อไม้
พาลูกไปกินแต่หน่อไม้
เลาก็หมั่นไปหากินอยู่โอ๊ยให้เลาอุ้มโลด <laughs>
นี่เนาะ
ไปรกหญ้ารกบุ้งอยู่ตลอด แม่นนั่นแหละ
งามได้เอาเนี่ย
ป้า
อ่าอยู่
คันให้ป้าอุ้มนี่ฮ้วย
เครื่องหมักหน่อยมันใหม่
ผักก็บ่กิน
ตำหุงแล้วเอาหุงไปน้
โหมันอาจจะมีมันอยู่เทียงมันอีกอย่าง
ไป
เรื่องกับพี่เป็นหน่วยหนึ่งอย่างก็บ่มี
หนังก็มีค่านะ
สบายดีท่านผู้ชม
ำกินข้าวนำกันเด้อพี่น้อง
สวัสดีค่ะลุง
เปิดอยู่ปะ
เปิดอยู่บ่
สบายดีพี่น้อง
มาเด้อเฮ้ย
ถ้ามาเปิดสิเราควันได้นี่
เอาโลด นี่ล่ะคนคนในเฮือนเจ้าของ
ห้องมะ
บ่แม่ไอ้เฮ้ยมากินข้าวเหรอ
กินเถอะแล้ว
ชุมโตหั้นนะคาตมาดสี่คนน่ะเต็มเลย
ดี ดีเอ้ยไปนี่
เอาขางเขา ลุงไงจังมานั่งเอาขางเขาคือข่อย
เจ้ากินข้างใด
ไม่ได้
ไปนั่งไกลๆข่อยเด้อ
เอ้มาพี่
คือว่ามามาเครือมาแต่บ้านบ่ใส่บ่ละบ่
มืด
บ่ใส่เอ้ยได้กินกุ้งกับไม่ข่อยกินนำเด้อ
ในกุ้งลาย
นั่งอะไร
พี่
ให้กิน สั่ง
มา
แล้วปิดร้านกับ
ผู้สาวเม่นคอสนั่น
ก็กุ้งเนาะ
คันคนหล่อลงกันแน่นั่นแหละ
โอ้ยแข็งไฟป่าทำไมแข็งเลย
ลงยี่สิบ
มันได้ผ่านมาใหม่คืนครับ
มาผ้ามันบอก
ผู้บังคับมาทำไม
อย่าปาดก็ปาดปาดให้กินอะไรกินโล
อืมกิน
มันไปตั้งมากินแล้ว
อันหยัง
ของเรา
อืมข้างน้ำไฟเด้
อย่ามามีภาษา
อืม
สวัสดีครับพี่น้อง
โอ้
รักไปหาเขา
อ่าเพิ่มยังขัง
จำกินเหรอ
เอียงอันนี้ก็ได้
โบดอก
เมื่อคืนเนี่ยกินข้าวกับมาม่าอยู่นี่
เบิ่งรถจะเจออย่างเงี้ยนี้
อัน
นี่เสีย
ขึ้นฮอดเจ้าแล้วจ้ะเจ้าอยากกินหยังอยากกินนม เจ้ากินข้าวยังมาม่า
กิน
บักแซบมันหูเรื่องจะได้กิน
อันนี้แหละ มาเลยแม่กินหรอ
มาอีกแล้ว เออไปจัดหมอ
อืมคม
ทำไปครับ
เมื่อแรกลุงแหล่ห้าคุณกิโลสิบโตป่นเด้อ
สิบตัวอร่อยแท้
โอ้ย มาโม่งไร
เออ
มาสิไป อุ้ยไปใส่เขาดำหน้า เอาหมด
อ๋อเขาบอกกินของกินบริแบงเลยเลย
อืม มือบังเขา
อ่ะมีมาซองเราก็บ่มากิน
แม่นแม่น
ส่งให้เขาพร้อมผมมา
น้องจำเมืองอ่ะ
ขอบสวยไหน มันยากทำบ่หู
ได้เรียกครับห้างมีไปของเขา
ป้อมมาบอก โอ้ยสูงด่านมานะ บอมันจักหมื่นก่อ
มา
ใส่ปลั๊กไฟได้นี่นะเฮ้ยกูสิใส่
โอเค
มันจักหมื่น
อืม
หืม
ประมาณสามหมื่นหาเฮ้ย
ประมาณหาหมื่นเอา
มันโพดมันโพด
เปิดได้นะ
บ่เกินหาหมื่น
บอสั่งแอร์สิมาติดแอร์ซูมือได้เดี๋ยวนี้
เมื่อนี้แล้ว
ตอนเที่ยงลุง
บอกเขาอันอันนี้เพจในเด้อไฟนี่
ไปไป
ก็มีอยู่ดอก นี่บอลไล่น้ำเท่านี้
มันก็คือไพ่มา
แล้วก็แป้งกันโลด
มันก็ถือปลั๊กมา
เฮ้ยเขาหาเองดอกเนี่ย
แค่นี้ดีหาไกล
พี่น้องกินข้าวเศร้าเด้อ บัวไรมันสิคิดว่าเฮาบ่ฮู้ กรอบสวยอะไรยังบ่ไปอยู่ สบายดีท่านผู้ชม คิดว่าลูกของน้องอามผู้ใด
อืม
แดงไม่แพ้นั่นนะ
น้องเจ้า
เอาขึ้นมาแล้ว
อย่าบอกมีน้ำ
เอาพี่น้องอย่างนี้
มาเฮ้ยป่นปลาดุกเฮ้ยมึงกินอยู่ดอก
มาแรงกินปุ่นกบให้เลยปลวกพักโต
ป่นปลาดุกก็มีออหมูก็มี
ป่นก็มันบอกกิน
น้องหลายแล้วมันฟ้องกินบนกบ
มามาแล้วกูสิประกาศให้ดอก กูสิขีดเส้นใต้ไว้เลย
ประกาศกับท่านแล้ว
หาม มันไปขายเลยแหละ มันจะหูมือนะ
ถ้าไม่มีต้องเฝ้าเฮ็ดห้อง มันยังเอาไว้อยู่ห้องแล้วก็ล็อกห้อง
กูก็จะไปเก็บโทรศัพท์กูกับแม่สันอยู่เรื่องแอปกูคือกันแหละ
อ๋อ
พับได้มา
ส่งให้กับ
อืม
เอาอะไรหัวทำเลยอัน
ไม่ได้
เอา
อืม
จะมีคือ
ก็ห้องห้ามไปใกล้เลย
โทรศัพท์เบามีหายพี่น้องไว้ตอนนี้
อืม
เอาเข้าข้าวไว้สำนีก่อน
เพราะว่า
เดี๋ยวเถื่อมันหาเห็น
เราทราบว่าได้เก็บเพราะว่าไว้นั่นแล้วไว้มีสัญญาณเด้
มาไม่ห้องบ่จืดซัว
มึงกินตัวมันขาวนะเฮ้ย
คอยบอกกันเด้เพิ่นเขามาหาข่อยเนาะ
อืมเอาใกล้
บอกแล้วโค้ดของบ้านนะ
อืม
อืมผมนะ
บอกอยู่กดอยู่
มันบ่ฟัง
เอา
อ่าผู้มันบ่กดมันก็บ่กดนำได้เฮ้ย
อันตั้งแต่มาจากเวียงอยู่บ่เฮ้ยหรือจังได
เออ มาสังพร ตอนไปเนี่ยเธอบริซื้อไปนำเลยเนาะ
กระถิ่นมาด้วย
เดี๋ยวมาตะเวียงยังเห็นบอก
เฮ้ยตอนมึงมาเนี่ยเห็นอยู่เฮ้ย เห็นแหละเนาะ
เป็นเห็นหมอเห็น
มาเฮ้ย
เห็นบ่เห็นกับตอนเฮาอยู่เฮาบ่ได้พาเขามาแล้วอยู่กันสองคนนะเฮ้ย
บอกตอนนั้นตอนที่เข้ามานะยังเห็นอยู่หรอวะ
ถามไอ้มินดูหายามันมาจับ
หึมันบ่เคยไปนะหาจักเทื่อ
มันไม่เห็นโทรศัพท์
โอ้ยป้าจะเคยขับบ้านนั่นหนี
มันบ่เคยเข้าไป
มืดกับมืด
นอกจากไปห้องลุงมากินข้าวมันก็บ่เข้าไป
อืม เห็นเห็น ทำไมแต่มือใดก่อน
ที่สามสิบ
ทำเล็บ
อืมเห็น
เอ็ด หนึ่งสอง
สุภาพไปกับแมนซิมีไพ่มามีแต่บักดำบ่แมนติ
ดำมากินโอ่ง อาหารแหม่
เอ้ามันก็สิมาบางเขาสิมา
บอกว่าพวก ล้างมาจากเวียงนี่
มึงดิ้นกันมามือเดียวนะมันแม่นบ่
อืม
อืม พอพวกมาว่า
เฮ้ยมึงมือหาอยู่บ้านใหม่เด้อเฮ้ย
กับบ่ได้ตู่ผู้นั้นผู้นี้ดอก
เราตามคนผู้มา
อืมมาแค่นี้เพตี้
อืม
จะว่าพวกนี้บ่จักเนาะ เล็กน้อยพวกนี้บ่จัก
อ๋อ
จะมาจากเมื่อแท้
อืม
ก็สิว่า หลายคนเติมเนาะ
ๆลุงแม่บ่สิน้อยใจจะระเบิดมากันหลายคนบ่สิมาเว้าแต่ข่อยเนี่ย น้อยใจอยู่
โอ้
ป้าบ่ได้เฮ้ย
เครียดอยู่ขนาดจัง มาเครียดอยู่กับว่ากับเจ้า
บ่รู้สึก
ฮะ ประมาณตรงๆหน้าคือแล้วเนี่ย
โอ้ยหื่นเด้หื่นเด้อืม
เรื่องมาเครียดแล้วเนาะ
ตัวขาวๆน่ะเฮ้ย
จะเคยเครียดเป็นบ่หัวหัก
เมื่อคืนนี่ก็เมียผัวมามาเนี่ยอุ้ยขึ้นหนานอนก็บ่อยากหลับ มันมันโล่งๆจังได้ก็บ่ฮู้ว่าซั่น
ของเคยนอนกับผู้ชายเด้
มื้ออื่นน่ะ
บ้านนี้แหละของเสียแหละผัวมาแหละลงไปนอนอยู่เถียงนาแม่เฒ่า
อืม
บ่ต้องพามาเข้าเฮือน
ผมโตก็มีเนาะ
อืม
จ้างเขาจะเอาปีกแป้นแม่ไปใส่
อืม จังกะสีพร้อมบ่
ตื่นมาเพราะว่าเอ้าเกงในใส่ไปจะหายไปกับบางแต่อีกแล้ว
บ่เรียนแต่เดือนเนาะ
มันมาหลายคนมันจับผิดบ่ได้ได้
มากินเธอมากิน ละคร ถ้าหากว่า ถ้าหากหาบ่เห็นถ้าเกิดว่ามันเสียแท้ ก็แสดงว่าผู้นั้นน่ะมันกะกล้าเติบ
อืม
อืม
มันคนหลายเนาะจักไผจักอย่าง
ได้เลย
แสดงว่ามันกะกล้าเติบ อันนี้ว่ากรณีตอนนี้มันหายพี่น้องมันหาบ่เห็น เดี๋ยวต้องใส่เวลาหามึงซะก่อน แต่เห็นก็แล้วไป
อันเนื้อเนื้อมันใต้
บ่ปกติไปไสก็บ่ได้เอาไป
เนื้อมันใต้แคบเนื้อใหญ่กว่าน่ะ
มันตกเตียงเหรอ
อืมเป็นหูน่ะ
โอ้ยคือว่าปูอยู่เนาะ
โทรศัพท์หน่วยบักใหญ่
ปูมันก็ตกแล้วมันเป็นตอนเนี่ย
โทรศัพท์บ่ได้เล่นหยังบ่ได้เล่นอ่าเฟซบ่ได้เล่นหยังมีแต่แอปธนาคาร
อย่างเดียว
โอนเงินอย่างเดียว แล้วก็เลยบ่ได้เล่นหยังบ่ได้ใช้แต่ว่า ใส่กระเป๋ามันหนักสามเครื่องใหญ่ๆอ่ะ
บ้านนี้ สั่งเขาว่าห้ามโอนบ้านนี้
ก็เลยมีแต่ปาไว้หั้น
ระงับชั่วคราว
มันหลายโพดเนาะ
แต่แบตบ่ได้เบิดดอกมันบ่ได้ใช้ซิมบ่ได้ใช้หยังเออมีอยู่ซิมไทยเอเอส
ไปเก็บโทรศัพท์ไปลงไหนยามมันเสียหมดนะ
ซิมธนาคารนั่นแหละ
โทรไปเบิ่งดู
บ่ได้รู้จัก
อ๋อ
โอ้เจ้าเบอร์
บ่
มันจะไปเห็นยังได้ ป้าว่าอย่างไร
แต่เงินในแอปน่ะก็มีอยู่ประมาณ สามสี่พันนี่แหละ
ของเฮาน่ะว่างแต่เฮิงอะนะ
แต่มันบ่มี เอ ที เอ็ม เรื่องของเรื่องมันเลยอั่นเอาบ่ได้มีเงิน
หน้าโทรทัศน์ เขาจะเขาคิดว่าโทรศัพท์ตายเน่ามั้งก็เลยบ่จับ
ปกติก็อาศัยแต่โอนเนาะ
บ่ลงแหละ ที่จะจับอยู่โทรศัพท์ข่อยหน้าโทรทัศน์
โอนเข้าโอนออกบ่
ยังเครื่องมันอีก
แล้วมันบ่ได้ล็อกหน้าจอนะ บ่ได้ล็อก
เออบ่มีรหัส เข้าไปเขาเล่นได้เฉย
มี มีแต่
ตัวเกมมันเลย
ปกติก็ใช้แต่แอปธนาคาร
เขาจะมั่วเข้าไปเขาก็
มันก็ยังบ่ได้หรอกมันบ่ฮู้รหัสเฮาไปกดนั่นแหละ
บ่มี เออแอปนะโอ้ยเขาบ่สนดอกนะครับไปเขาใส่ชิมเหล้าเล่น
อืม
คันสมมุติว่าเขาเอาไป
ทางบ่แม่นผู้ใหญ่ดอกถ้าแม่น ถ้าแม่นมันนั้นเสียแน่นะ
โอ้ยยังบ่ทันได้หาหัดบ่ได้เห็นแต่เฮิงแล้วหลายมื้อแต่ว่าบ่ได้หา ก็หาแต่ในหม้องนอนนั่นแหละเอ้า
ของที่เราเคยไหวเนาะ
บ่เห็นบ่เห็น
บ่เห็นบ่อัน เฮ้ยห้องพักก็เสียตอนน่ะในห้องน้ำน่ะ
ลูกไม่ตะบ่
อืมให้ไปเขาไปให้ไปเขาห้องน้ำแวบออกมาก็มีผู้แวบเข้าไปแหละ
บ่ อันนั้นคนหลายอีหลี
บ่อันนี้นะมันบ่ได้มีไผ
ช่วงงาน
คนในเรือนแต่ว่ายังบ่ทันได้หายังบ่ทันได้ว่าหาย
มันหาย
แต่มันบ่เห็น
อ๋อแต่ยังบ่ฮู้ว่า
บ่เห็นหลายมื้อปกติก็ถิ่มโคโลโคโล
โดนยกเข้าไปหรือเปล่า
ลาเลยพี่น้อง พ้อกันใหม่คลิปหน้าสบายด
เดี๋ยวกูจะประกาศอียู่